วันนี้ทอผู้เฒ่าเดินทางมาที่นี่ครับ บึงเกลือทะเลอีสาน อยู่ที่อำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด ไปชมกันครับ ออกจากจังหวัดร้อยเอ็ดก็มุ่งหน้ามาที่อำเภอเสรภูมิ จากอำเภอเสรภูมิก็แวะออกมาประมาณ แปด กิโลเมตร ก็เข้ามาสู่หมู่บ้านแห่งนี้ บึงเกลือเป็นชื่อตำบลแล้วก็เป็นชื่อบึงด้วยนะครับ ไปชมกัน เลี้ยวซ้ายไปตามลูกศรบอกนะครับ อีก สอง กิโลเมตร ถนนช่วงนี้ก็แคบไปนิดนึงครับ ไม่มีไหลทางเลย รถไถนาก็ออกทำงานแล้วช่วงนี้ เข้าสู่ฤดูฝนนะครับ บึงเกลืออีกหนึ่งกิโลเมตร จริงๆ บึงเกลืออยู่ที่บ้านน้ำจันน้อยครับนี่ครับ น้ำจันน้อยหมู่ที่แปด ตำบลบึงเกลือ อำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด เราตรงเข้ามาที่องค์การบริหารส่วนตำบลบึงเกลือเลยครับ องค์การบริหารส่วนตำบลบึงเกลือ มาถึงแล้วครับนี่ครับ วันนี้ทอผู้เฒ่าเดินทางมาที่บึงเกลือทะเลอีสาน มาที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็เลยออกมาที่อำเภอเสรภูมินะครับ มาที่นี่บึงเกลือ พาน้องโลมาเที่ยวนะครับ เดินทางมาถึงบึงเกลือทะเลอีสาน พิกัดที่เราถ่ายภาพตรงนี้ก็คืออยู่บริเวณด้านหน้าของสำนักงานองค์การบริหารส่วนตำบลบึงเกลือ อำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ดครับ ซึ่งตั้งอยู่ที่บ้านน้ำจันน้อยนะครับ ดูทัศนียภาพของบึงเกลือครับ ได้รับขนานนามว่าเป็นทะเลอีสานแห่งอำเภอเสรภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ตอนนี้บรรยากาศเย็นสบายดีมากครับ มีลมแผ่วๆ บริเวณตรงนี้ก็เป็นชายหาดพอที่จะเล่นน้ำได้ หลังคาสีเขียวก็คือเป็นแพบริการร้านอาหารนะครับ สวยงาม สวยงาม เราขับรถเรียบชายฝั่งไปนะครับ ออกจากบริเวณด้านหน้าสำนักงาน องค์การบริหารส่วนตำบล บึงเกลือ ทำเป็นถนนคอนกรีต แล้วก็เป็นฟุตบาท สำหรับเดินชมชายฝั่ง อ๋อ ถนนคอนกรีตได้มาแค่นี้ครับ ถ้าเลี้ยวออกมาฝั่งซ้ายของโรงเรียนบ้านน้ำจั้นน้อยก็จะเป็นกศนตำบลบึงเกลือ ศาลาชมวิว ฝั่งนี้น่าจะคึกคักกว่า ภาพนี้ถ่ายย้อนจากบ้านบ่อเกลือไปยังบ้านน้ำจันน้อยนะครับ บริเวณแพอาหารก็อยู่ชายฝั่ง เมซิ่งไปใกล้ไม่ได้แล้วครับ เราตื่น ลมเย็นแผ่วๆ คลื่นเบาๆ ที่นี่บึงเกลือ บ้านน้ำจันน้อย อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ฝั่งโดนกัดเซาะครับ ที่นี่บึงเกลือ บ้านน้ำจันน้อย อำเภอเสรภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด ท่านผู้ชมหรือนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจังหวัดร้อยเอ็ด ออกมานะครับ ที่อำเภอเสรภูมิ แวะเข้ามาชม บึงเกลือ พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ